พวกกองบัว หมู่นี้หมู่ผม พวกกองมูลหมู่เจ็ดหรือหมู่ต้องย้ายมาใหม่ ต้องมาช่วยงานนะ ย้ายมาเลยย้ายมาเลย เถียงกันอยู่
พายุขนาดนี้นะครับมีทิศทางแบบนี้นะครับต้องได้อย่างน้อยประมาณยี่สิบล้านเอ่อสองร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
แต่ความเป็นจริงที่มีน้ำในก็คือ
ตอนนี้เข้ามาเพียงแค่สิบแปดล้าน นะครับ
รู้สึกว่าผิดคาด
ครับต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะครับเนื่องจากว่าทิศทางพายุเขาตัวพายุเคลื่อนที่เร็วและมีทิศทางอยู่ด้านท้ายเขื่อนดังนั้น ฝนชุดนี้จึงไปตกที่ด้านท้ายเขื่อนเป็นส่วนใหญ่กล่าวคือในเขตอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดอำเภอกำมะลาไสยเนี่ยมีฝนตกสะสมสี่วันรวมกันประมาณหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร แต่ส่วนนี้เป็นผลดีที่ทำให้ มีน้ำ ที่ใช้ในแปลงนาสำหรับเกษตรกรที่ทำ นานาปีนะครับก็ทำให้ระดับน้ำในแปลงนาก็สูงและที่สำคัญคือทำให้เราประหยัดน้ำจากคลองชลประทานจากอ่างเก็บน้ำเราก็ ลดตรงนี้ลงไปนะครับเชื่อว่าน้ำที่อยู่ในแปลงนาที่ตกในคราวนี้อยู่ได้ สิบถึงสิบห้า วันไปอย่างน้อยก็ทำให้เราสามารถประหยัดน้ำที่เราต้องส่งเข้าไป แล้วเราเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งข้างหน้าได้ครับ
หากเทียบเกณฑ์เดียวกันแต่ว่าปีนี้กับปีที่แล้วนะ
ช่วงกลางๆเดือนกันยาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขื่อนลำปาวจะมีน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะว่าปีที่แล้วนี้ได้รับ ปริมาณน้ำจากฝนที่ตกเนื่องจากอิทธิพลของพายุโพดุลนะครับ ตรงนี้นะครับอยากเรียนแนะนำนะครับเราคาดการณ์ว่าจากนี้ไปอีกประมาณแค่ ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าตามที่กรมอุตุคาดการณ์ไว้ฤดูฝนก็จะหมดนะครับ ปริมาณน้ำที่จะเข้ามาตรงนี้นะครับ คงมีไม่มากยกเว้นแต่ว่าจะมีพายุที่เข้ามาโดยตรงเท่านั้นเอง ดังนั้น เพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับ ตามคาดการณ์ดังกล่าวนี้ ทางเกษตรกรเองควรจะ เก็บกักน้ำในแปลงนาไว้ให้ได้มากที่สุด ใช้เพื่อฤดูฝนนี้ให้เต็มที่ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำชลประทาน ส่วนท้องถิ่นนะครับ ท้องที่นะเทศบาล หรือว่าอบต.ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้วยหนองคลองบึงแก้มลิงต่างๆเนี่ยครับ ควรจะหาทางปิดกั้นเก็บน้ำไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อการไม่ประมาท อย่างน้อยจะต้องเก็บน้ำไว้สำหรับการประปาผิวดินนะครับ หรือว่าน้ำกินน้ำใช้ในชุมชนในหมู่บ้านให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นการไม่ประมาทในเวลา ช่วงปลายฤดูฝนนี้ครับ